สวัสดีครับผม ส่งงานครับ
เมาเก่าเลย ไปเก่าปองนึงแล้วมั้ย
เป็นงานประปาหมู่บ้านครับ ใช้ชุดปั๊มของทอล์กครับ ตอนนี้มันเวลาก็ 4 โมงแรงครับ เป็นน้ำที่ได้ครับผม ตัวนี้เป็นปั๊มทอล์ก8แผงนะครับผมปั๊ม2แรง ปั๊มแผง ตัวนี้ขึ้นถังของประปาหมู่บ้านแล้วก็ใส่ลูกลอยตัดครับ ใช้ไฟฟ้า ได้ครับ ก็คือ ใช้แยกครับหรือว่าใช้
สมมติว่า
กลางคืนจากไฟฟ้าก็ได้ กลางวันไฟแผงครับ ช่วยลดต้นทุนค่าไฟของประปาหมู่บ้านครับ แผงตัวนี้ พอผู้ใหญ่ขึ้นเรื่องหลังคาครับผม เก็บแผงบนหลังคา
สต็อปเปอร์เลย
ก็ขึ้นมือแผงครับร้อยท่อ
ใช้เสื้อถ้ามันให้มันขยับ
แผงครับผม
เดินทางเข้า
แผงก็ของทอครับชุดปั๊มของทอหมดครับ ชุดปั๊ม control เป็นของทอหมด
ของร้านเราเลย
ครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผมชุดสูบน้ำชุด เล็กชุดตามหมู่บ้าน ได้ครับผม 0828486346 ครับ ช่างรักษ์โซล่าเซลล์บ้านนาครับผม ครับ